ครับ ตอนนี้เราก็จะมาต่อเรื่องของการอัพเครื่องใหม่กันนะครับ หัวใจของการอัพเครื่องใหม่คือ เมื่อต่อ Dreambox เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือทั้งเสียบแลนกับสายดาวเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องรู้ เราจะต้องรู้ว่าเรา อ่า เราจะต้องรู้ว่าเครื่อง IP ของ Dreambox เนี่ย นะครับ มันเป็นมันเป็น IP เบอร์อะไร นะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับจะดู IP Dreambox นี่เลยครับ กดเมนูเมนูอยู่ตรงนี้นะครับ กดเมนูนะครับ แล้วเลื่อนไปที่ นะครับ เลื่อนไปที่ ตั้งค่าหรือว่า setting นะฮะบางคนก็แล้วแต่ image image ภาษาไทยก็เป็นภาษาไทยนะครับ image ภาษาอังกฤษก็จะเป็น setting นะครับ เข้าไปตั้งค่านะครับ แล้วเลื่อนไปที่ expert setup หรือตั้งค่าขั้นเชี่ยวชาญนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี network configuration หรือตั้งค่าระบบเครือข่าย นะครับ อันแรกสุดเลยนะครับ เราก็จะได้ออกมาแล้วเนี่ยครับ IP เบอร์ออกมาก็คือ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด จุด ศูนย์ จุด สิบหก เมื่อเราได้ค่านี้แล้วเราจะมาเอามาทำอะไร นะครับ ก็คือเอามาไว้ในการติดต่อกับเครื่อง Dreambox นะครับ กลับไปเมื่อเราได้ค่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปดูที่ตัว Dreambox กันนะครับ ทีนี้